สวัสดีครับพี่น้องครับผมน้ายาคนเกษตรครับ มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ ตลาดนัดโคกระบือครับตลาดนัดเปิดใหม่ดอกครับพี่น้อง ตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ครับ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหันครับ เปิดทุกวันอังคารครับ นะครับ มื้อนี้ เป็นวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เป็นนัดที่สามครับ นะครับเป็นตลาดบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เป็นตลาดน้อยๆนะครับเปิดใหม่นะครับ ตลาดนัดบ้านหัน เปิดทุกวันอังคารนะครับ สถานที่ตั้งนะครับสถานที่ บ้านหันนี่ก็ บ้านหันของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ก็อยู่ระหว่าง เส้นทาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวครับอยู่ระหว่างกลางๆเส้นทางนะครับระยะทางจากอำเภอภูเขียวกับเกษตรสมบูรณ์นี่ก็ ระยะทางที่อยู่ประมาณจักยี่สิบสองกิโลครับ จากเกษตรสมบูรณ์มาก็จะอยู่ประมาณจักสิบเอ็ด สิบสองกิโลนี่ประมาณนี้แหละครับอยู่ระหว่างกลางๆเนาะจากภูเขียวมาก็สิประมาณจักสิบคือกันแหละครับประมาณนี้ นะครับ เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับพี่น้องนี่ครับ อยู่ติดถนนเลยครับ นะครับ อ่าถ้ามาจากเกษตรสมบูรณ์ก็ เลยทางเขาบ้านหัน มาครับ เลยทางเขาบ้านหันมาทางภูเขียว นะครับ นะครับเลยมาประมาณจักน้อยหนึ่งประมาณจักถึงกิโลว่าประมาณกิโลหนึ่งแหละครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากภูเขียวก็จะอยู่ ขวามือครับ อ่ะ ครับตอนนี้ก็ รถก็ กำลังเข้ามานะพี่น้อง เป็นเป็นตลาดบ่ใหญ่เนาะเดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ้งนะครับ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ้งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้ายาคนเกษตรครับ นะครับ ฝากติดตาม ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ขอเชิญครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายถ้า อยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยง นะครับหรือว่า เอาไป เขียงเนื้อไปตลาดไป ไปเลี้ยงไปขุนนะครับ เป็นตลาดบ่ใหญ่ งัวถึกๆครับ นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง เข้าไปเบิ่ง การซื้อขายครับตอนนี้เช้าๆอยู่ งัวควายกับท่านหลายๆนะครับเนาะ เป็นตลาดบ่ใหญ่นะครับตลาดเปิดใหม่ ผมสอบถามแล้วว่านัดนี้ เพิ่งจะเป็นนัดที่สามครับ เป็นนัดที่สาม ครับ นี่ครับสีสัน อ่าเป็นเป็นเค้นอ้อยนะครับมองนี้ เมื่อก่อนก็รับซื้ออ้อยก็ เป็นเค้นอ้อยหลังจากปิดการ ซื้อขายอ้อยแล้วก็ มาเปิดเป็นตลาดนัดงัวควายครับ นี่ครับ ตลาดบ่ใหญ่งัวควายถึกๆครับตอนนี้ก็กำลัง กระตุก เรื่องราคาอยู่นะครับงัวควายมันถึก ตอนนี้ก็พากันกระตุกกระตุ้นนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ให้เกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมีสถานที่ อ่าว่าเออเลี้ยงไว้ อ่ามีสถานที่ขายแน่นอนนะครับ พี่น้องอยากเอามาขายเองก็ได้หรือว่าผ่านนายฮ้อยก็ได้นะครับนะครับขายนายฮ้อยเพิ่นก็มีหม่องขาย นะครับเป็นตลาดที่ เปิดรองรับ พี่น้องเกษตรกร ครับตลาดนัดบ้านหันนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ ตำบลบ้านหันล่ะครับ นะครับ อยู่ระหว่าง เกษตรสมบูรณ์ภูเขียวครับติดถนนใหญ่เลยครับ เป็นเค้นอ้อยครับ นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไป สอบถามสีสัน ตอนนี้อาจจะยังไม่ทันมีการซื้อขายกัน นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ มื้อนี้ห้อยดอได้งัวมาบ่ครับเนี่ย
นี่นะครับได้มา แม่ลูกเหรอครับ
เออ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกเนาะ
ครับเบิ้งหน้าเบิ้งลูก
แม่นเบิดบ่
ครับครับ
สองสองคม
ครับครับสองคม ลูกเมียหนึ่งลูกคู่หนึ่ง
เอา เอาลูกตัวผู้ก่อน เอาโอ้ลูกงามไว้เนาะ
ลูกงามลูกงาม
ลูกงามมาตัวนี้ นี่ครับ ลูกงาม ตัวนี้จักบาท
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ลองลองราคาลอง
ราคาร้องเอ้าต่อได้เด้
ต่อได้ต่อได้
<laughs> ต่อได้ครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยว เอาเบิ้งแม่ก่อนก่อนเบิ้งลูกเอาแต่ว่าลูกงามแล้วลูกอะ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเลยแม่นบ่ นี่ครับ
ไป
เอาไปเบิดเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อ่า
โทรไปเหรอ
ราคาหมื่นกว่าบาทครับราคางัวซุมือนี่ <laughs> นี่ครับแม่ครับ สูงกับประมาณจากร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับ แต่ลูก ลูกลูกงามครับลูกให้ช่วงยาวดีครับ ลูกชายลูกตัวผู้ ครับ อ่ะ นี่อีกแม่หนึ่ง อีกคมหนึ่งอันนี้ ลูกตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่าแม่กับตัวแม่ลูกกับตัวแม่ <laughs> ครับ แม่กับตัวแม่ลูกกับตัวแม่ครับ ลูกขาวแม่ขาวครับ นี่ลูก นะครับ นี่แม่ <coughs> คมนี้เท่าไหร่ครับ
ผมมีหมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยถูกก็กันน้อยนึง
กันหน่อยนึงเป็นลูก
ครับ
ลูกหน่อยกว่า
อ่าลูกน้อยกว่าตัวนั้นลูกใหญ่กว่าเนาะ แต่แต่ตัวนี้ได้ลูกตัวแม่ อันนั้นได้ลูกตัวผู้เนาะ อ่ะครับ
อ่า ต่อเอามาต่อเอา
มาต่อเอาครับถูกๆนี่นี่มองห้องครับมองห้อง
ห้องแล้วกันเนาะ
มองห้อง <laughs> เออห้อง ห้องเพื่อไว้
พอเขาสองหมื่นนะแม่ลูกเนาะโอ้ถือคักเว้ย
ครับ โอ้ถือคัก ห้องไว้ต่อ
ครับ
ห้องไว้เรายังได้ต่ออีก
ต่ออีกต่ออีก
ครับครับเอา <laughs> ครับอ่ะ หมื่นเก้าพันห้าร้อย
อ่า
หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
อ่า
สองคมเลือกเอาครับมาต่อเอา ครับ เบอร์ติดต่อครับฮอดอครับ
ครับศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งสอง
อ่ะว่าไป
สองเก้าเจ็ดสี่
ครับ เอาทวนไหมก็ได้อ่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
สองเก้าเจ็ดสี่
สองเก้าเจ็ดสี่
ครับ
ห้อยดอบ้านหันครับ
หอยดอบันหันครับ
ครับอ่ะ
มาต่อกันเบิ้งมาต่อกันเบิ้ง
มาตลาดนี่ตลาดน้อยๆงัวถึกๆครับ
ครับ ให้ลูกขนาดไหมลูก เอาไป กลางเส้นที่ลูกเขาน่ะ
เอาล่ะผู้ใหญ่ <laughs>
นี่คนเอาลูกไปกลางเส้นไว้
เท่าไหร่ทุกคนไก่แยกไอ้ดอก
เอาก็พันลูกเขาน่ะ
ตัวไหน
เอาลูกเขาบอกพูด
พูดอ่ะ
เส้นเดี๋ยว
อ่ะเบิ่ง
ครับตอนนี้กันนะ
อยู่ทั้งรถก็มี
ครับ
คู่แม่เท่าไหร่คู่แม่
แม่สาวนี่เด้เนี่ยแม่สาว แม่สาวนี่ของผู้ใดฮะ เดี๋ยวนะครับหาเจ้าของก่อน อ่ะกำลังเข้ามาก็มีครับพี่น้อง นี่ตลาดน้อยๆครับ รถเขาหลายครับ ก็สิเริ่มมาสั่งซีซัน มีตลาด รองรับพี่น้องเกษตรกรครับเพราะได้ เออว่าเลี้ยงแล้ว มีหม่องขายแน่นอนครับ พี่น้องจะเอามาขายเองก็ได้ครับอ่า
มีหลายเด้หน่อยเนาะคันที่หลายเนาะ เลี้ยงเราเนาะ
หางัวไปเลี้ยงบ่ครับ
ค่ะไม่ชมตลาด
อ่ามาชมตลาด ถือใจซื้อรถ
จ้า
มันถือหลายงัว <laughs> ครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาครับ
ได้จักตัวมา
อาพี่น้องเขามาเบิ้งนะครับเป็นตลาดว่าไงงัวถึกๆครับ มีงัวถึกๆ อ่ะพาพี่น้องเดินเบิ้งอีกครับ สาม สามตัวนี้ งัวอยู่ทั้งรถ หกล้อผมไม่ได้ เอ่อถ่ายทำแล้วก็เออไม่ได้สอบถามราคาให้นะครับเพราะว่ามันมันถ่ายยากผมก็เลย ไม่ได้ขึ้นถ่ายให้นะครับ เป็นงัวใหญ่ครับ ไม่ได้สอบถามเจ้าของราคาเพิ่นหรอก เจ้าของรถเพิ่นนะครับว่ามันมันสูง ประมาณนั้นนะครับ ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับ จูงขึ้นรถแล้ว ซื้อเรียบร้อยแล้วครับงัวแม่สาวน้อย หกพันกว่าบาท หกพันเจ็ดครับหกพันเจ็ดร้อยนะครับว่ามัน <laughs> หกพันเจ็ดร้อยนะครับ ซื้อกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ สูงบักร้อยห้าสิบกว่าพุ่นเลยเนาะ
เออพูดแล้ว
หนาพุ่นละ ใหญ่แท้ใหญ่แท้งัวแม่นี่ พุ่นห้องไว้หลายปานใดเนาะนี่ครับ
สี่หมื่น
ห้องไว้สี่หมื่นบ่ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท แม่ใหญ่ครับ หางลากดินหาง ยังไงยังหนาเลยครับ
ลูกสองตัวพันแล้วครับ สองตัวพันแล้วประกันตำหนิสู้ยาว แต่ว่าน้ำนุ่มนี่ผูกเอาเอา
รับประกันทุกอย่าง
จ่าเพื่อนที่เจ้าใจดี
สถานะท้องหรือ
เพิ่งทับวันที่ยี่สิบแปดเมษายนครับ
ยี่สิบแปดเมษายน
แมนทับได้สิบสี่สิบหมื่นแล้วบ้างหมื่นหลังที่สิบอ่ะ
ก็คือประสันผ่านรอบเนาะ
บ่ทันพันครับแต่ผมประกันให้ได้เลยถ้ามันคืนอีก
โอเค
ผมจะเสียสองพันถ้าขาทกหรือมดลูกออกผมจะเสียอีกหมื่นหนึ่ง
เออ โอ้โหครับรับประกันแบบ
เออขันหัว
สุดๆเลยครับ
ขันผู้ลงคนเอานายอำเภอกับผู้ใหญ่บ้านมาเซ็นก็ได้ขันผมเอาเลยนะเอาต้องเอาแบบนั้น
<laughs> ทับพ่อใดมาครับ
ทับกับคุณตั้นครับ
หุดตั้นเนาะ
แมน
โอ้โหครับทับพอดีมา นี่ขนาดพอท่านผ่านรอบรับประกันเลยครับ <laughs> รับประกันเลยครับโอ้แม่ใหญ่อีหลีครับ
รับประกันครับรับประกัน
ยังหนาครับ
โอ้ยมันไปร่างได้อย่างหัวมัน ผมเคยทำอย่างเทียมหัวตัวนี้ขึ้นสองเทียทับเลย
อ๋อ
ได้ลูกสองตัวพันแล้วมันปีละตัวครับสองเดือนขึ้นหัวแม่เนี่ย
โอ้
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมือขึ้นแล้ว เดือนกว่าเสร็จแล้ว
ใหญ่ครับงามครับดีครับหางลากดิน ราคาห้องไว้สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้อยู่เนาะ
พร้อมส่งพร้อมส่ง
พร้อมส่ง ส่งได้ประมาณจักร้อยกิโลป่ะ
โอ้ยบ่ฮอดดอก
แล้วติ <laughs>
ผมไปไกลไว้ผม
เอาส่งได้กับราคาต่อกันกับกับราคาคุยกันเอาตัว
คันคันมันไปในจังหวัดนั้นได้อยู่คันไปฮอดออกนอกจังหวัดแล้วผมมาเอาเอาเลย
โอเคครับภายในจังหวัดเนาะ
ครับ
ภายในจังหวัดชัยภูมิส่งได้ครับราคาคุยกัน โอ้ใหญ่ครับแม่นี่ใหญ่อีหลีเด้อครับพี่น้องใหญ่หนา นี่พอท่านผ่านรอบเพิ่นรับประกันแล้วครับ
รับประกันเลย
ครับ
คันมันขึ้นผมเสียอีกสองพัน
พวกล่ะถ้ามันขึ้นอีกเสียให้สองพัน
หมดลูกออกขาซกเอาอีกหมื่นหนึ่ง
อ๋อโอ้โหครับ
มันบ่เรียนเอามาเซ็นรถ
เป็น รับประกัน
ผมเป็นผู้ซอยสามสี่สมัยแล้ว
เป็นราคารับประกันที่แบบ หายากครับแบบนี้ครับ
มันลำบากละก็ที่ได้ขายอ่ะลูกเรียนหนังสือนี่ลูกผมสามคนหมดเนาะ
ครับ ผสมหุตันไว้เนาะ
แม่นครับ
ครับโอเคครับโอ้โหครับ
ใบหรือว่ามาแต่แม่เฝ้าไร
ครับครับว่าไม่ยังครับรับประกันขนาดนี้
ยี่สิบแปดเมษายน
ผสมไว้ยี่สิบแปดเมษายนเนาะ
ครับผมสองพันหกเจ็ดขึ้นสองรอบ
ครับเออเออที่ผ่านมา
ครับ
โอเคครับขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์ต่อกับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
ห้าหกสี่ครับ
ห้าหกสี่ติดต่อห้อย
ห้อยสำลันครับผู้เขียว
ห้อยสำรานผู้เขียวครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโอ้ยครับอยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงได้เนี่ย รับประกันทุกอย่างครับขาทุกขาถอน
คิดว่าเหงาสุดแล้วเหรอ มันห้องหาตัวอยู่บ้านเสื้ออยู่ด้วยกัน
ครับ
ห้องออกบ้านเดียว
เลี้ยงง่ายคุณบ่ครับคุณบ่แค่บ่
คุณครับคุณคุณ
จับได้สบายบ่
ได้แต่ว่ามันก็ตั้งกินก็ธรรมดาเพราะว่างัวมันเคยออกออกบ้านจากเที่ย
โอเคครับ ธรรมดาใหม่ๆเนาะ โอ้ครับ ยังไงเด้อครับยังไงยังหนาครับ
แม่นครับคุณแม่นพอหมายกันจับเยี่ยมมันจะบอกรถ
ให้พี่น้องเบิ้ง หางลากดินเอาเบิ้งหนาไม่ครับชัดๆราคาห้องไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
มันเก่งหัวแต่นมเลยโอ้ดีแท้น้ำนมอ่ะดีกว่ารถ กูขอได้เหรียญสองเหรียญลูกมันออกมานี่กี่สิบกว่าหมื่นหัวแตกวายงานเลยลูก เอาคิดว่าลูกกูเนี่ยสามเหรียญของไทยสองหมื่นสอง กูได้สามเหรียญผมเอาอ่ะ ขอนแก่นมันมาเอาครับ
อ่ะครับมาเบิ่งครับ
ถ้าพลาดคนว่าอยู่ขอนแก่นมา
ผสมหุดตันไว้ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
ตัวย่านครับทางนั้นลูกพูดคือ
เขามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บรรยากาศ ก็เป็นเงียบเหงาเนาะครับเนาะเป็นตลาดใหม่เป็นตลาดน้อยๆครับ เป็นตลาดไม่ใหญ่ครับเพิ่งเปิดใหม่ นะครับก็ขอเรียนเชิญครับ พี่น้องเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงครับ ตลาดน้อยๆงัวก็ราคาถูกๆน้อยๆตามล่ะครับ เกษตรกรผู้ มาหาซื้องัวซื้อควายก็บ่ทันค่อยมีปานใดดอกครับเพราะว่าคนก็อาจสิยังบ่ทันรู้จักหลายเนาะครับ ถ้าพี่น้องรู้จักแล้วก็อยากมาเบิ่งก็ นัดนี้มาบ่ทันก็ เป็นนัดหน้าครับเปิดทุกวันอังคารครับ เปิดทุกวันอังคารตลาดนัดบ้านหันตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ สถานที่ก็อยู่ระหว่าง เกษตรสมบูรณ์ภูเขียวครับ
เจ้าของมันไปใส่บุญ
เจ้าของบ่อยู่บ่ เจ้าของบ่อยู่ครับ สามสาวนี่เด้นะสามสาวเจ้าของอยู่นี่บ่ครับ โอ้แดงครับ อันนี้เป็นงัวทั้งรถพี่น้อง งัวน้อยทั้งรถเป็นของพ่อบ่
บ่ครับ
อ่ะ
พวกนี้ของเรา
ขอเบิ่งหน่อยครับ มาเบิ่งราคา
เบิ่งครับ
มีแต่งัวน้อยเบิดเนาะ
ครับ
<laughs> เออ สี่ตัว เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าราคางัวน้อยๆ ตัวน้อยๆกำลังงามๆ
ถึกๆครับ
ราคาถึกๆมีอยู่สี่ตัวครับ มีตัวผู้นำบ่เหรอ
ครับ ตัวผู้สองตัว
ตัวผู้สองตัวเนาะ
ตัวเมีย
อ่านี่
สองตัว
อ่าตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้ตัวผู้ อ่าตัวนี้ตัวผู้แล้วก็ตัวสี
ห้าพันหนึ่ง
ตัวละเท่าไหร่ครับ
ห้าพันห้าครับ
ตัวละห้าพันห้า ต่อได้จังหน่อยบ่
ได้
อ่าได้เนาะ <laughs> โอ้ถือไร ดีก็ซื้อหมู
ครับ
<laughs> ขอโทษนะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
นี่ครับโอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แม่ขาวน้อยนี่ครับ อ่ะเบิ่ง ทางด้านท้ายในจังน้อยครับ
คันเอาคันเอาไปเบิดอ่ะ อาทิตย์สี่พัน
ถ้าเอาเบิดอ่ะ
ครับ
เออ <coughs> สี่ตัว
บ่มีเวลาเลี้ยง คันเอาเบอร์ตัวสี่พันเอาไปเลย
เออนั่นลดแล้วเว้ย
ครับ
คันเอาเบิดได้เนาะ
เออ
เออคันเอาเบิดตัวละสี่พัน
สี่ตัว คือคันผู้ใดมีเงินมีหม่องเลี้ยง
ถือคัก
สบายเลย
เป็นตะเลี่ยงเนาะ
เลี้ยงง่ายคุณไล่ขึ้นรถปั๊บรถ
ปั๊บเลย อ่าถ้าเอาเบิดสุดตัวนี่ครับตัวละสี่พันพี่น้อง ครับ
ผู้ใดอยากไปเลี้ยง
นี่ครับ หน้าตาเอาไปเลี้ยงเป็นตาเอาไปเลี้ยงครับ ไล่ไปเบิด เบิดคอกนี่เลยเอาไปตั้งฟาร์มได้ สี่ตัวตัวละสี่พันบาท ถ้ามาเลือกเป็นตัวก็อีกราคาหนึ่งเนาะแยกกันบ่ครับอ่าถ้าแยกก็สิมีราคาเพิ่มจักหน่อยเนาะ
นี่มองไว้เลย
ครับ ขอเบอร์ติดต่อหนะครับ
เออจำบ่ได้
จำบ่ได้ดิ มีบ่อ่าครับ ถ้าแต่ผู้เพิ่นอยากได้ นะครับ บ่แพงเลยครับพี่น้อง ตัวละ สี่พันบาทคันเอาไปทั้งหมดสี่ตัวนี่ นี่ครับขนาดตัวงัวทั้งรถผมก็กาความสูงความมันบ่ถือแต่ว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์น้ำนุกกันเท่าไหร่
<coughs> ตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องมันมันงัวตัวน้อยๆเด้ นะครับ <coughs> ครับ ตัวละสี่พันบาท ถ้าเหมาหมดครับถ้าเหมาหมดเพิ่นลดราคาไปเลย อ่ะพี่น้องเบิ่ง พอดีเจ้าของเพิ่นหาเบอร์โทรศัพท์อยู่เนาะครับ
จำเบอร์บ่ได้
ห้อยหยังครับ
ไม่กันครับ
ห้อยจันอยู่บ้านใดครับ
บ้านหัน
บ้านหันนี่เนาะเอาครับ
ครับ อยู่หมองนี่แหละ
อำผู้ใดมาติดต่อก็ได้ครับเนี่ยตลาดนัดบ้านหันนี่แหละครับรถ อ่ะเพิ่นอยู่บ้านหันนี่แหละครับ
กันแอด
มาเบิ่งราคากันครับถูกๆบ่บ่บ่น้อยเด้อครับงัวพี่น้องบ่ตัวน้อยเด้อ
คืออีหลีคันซื้อไปเลี้ยง
ตัวใหญ่ครับเป็นตะเลี่ยงครับ
ไปฆ่าพูดก็ได้แล้วเนี่ยได้กำไรขึ้นแล้วเนี่ย
ครับขาพูดก็ได้แล้ว <laughs> ดีก็หมูแล้วครับ เนาะ <laughs> เอาครับ ขอบคุณครับ
ย่างไปหนารถ
แม่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ของคนไหนนี่ครับ ตัวละหมื่นสามพันห้าครับ
สามตัวเนี่ย
สี่
สี่ราคาเดียวกันเลยเนาะ
ราคาเดียวกันเลยครับ
โอเคครับ อ่ะ หมื่นสามพันห้า เดี๋ยวให้เบิ้งทีละตัวครับ มาต่อเอา ราคาเดียว อ่ะหนึ่งตัว นะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ครับพี่น้อง มาต่อราคาเบิ่งครับ นี่ก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ตัวงัวก็ ไล่เลี่ยกันครับสูงกับประมาณจักร้อยสามสิบกว่าๆนะครับ นี่ครับ แม่นี่ก็สิ หางเป็นพวง นี่ลักษณะงัวครับราคาหมื่นกว่าบาท ราคาต่อรองเลยครับ นี่อีกแม่หนึ่งครับ นี่แม่สีขาว ครับ แม่นี่ก็หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทสี่ตัวเลยครับ อ่ะ เลือกดูครับพี่น้อง โอ้ยถือครับพี่น้อง นะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ราคาต่อรองเลยครับ
บอกแล้วนะนะ ก็เดี๋ยวมันจะ
ใส่เบอร์ติดต่อนะครับ
ซึ่งบ่บ่เป็น
ย่างมาเกี้ยว
บ่ได้เอาโทรศัพท์มามั้ย
เหยียบสองขวดตัดกันสอง
เออ
ถึกๆครับ
อืม
สี่ตัวตัวละหมื่นสามพันห้าร้อยบาทต่อรองได้อีก
แม่น
ห้าหมื่นสองพัน สี่ตัว กันตัวละสามสี่สิบสอง
<laughs> เอา ไล่เบิ่งดู
แม่น
<laughs>
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดแปดสอง
ศูนย์เจ็ดแปดสอง
ห้อยหลี
ห้อยลีเนาะครับ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งครับ
ตัดผมหวานตัดให้หวานไหลจมกัน
ซ้ำจัดโปรโมชั่นล่ะพี่น้อง ตลาดน้อยๆงัวกับราคาน้อยๆครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท แมนเบิร์ดทั้งสี่ตัวครับพี่น้อง อ่ะ เลือกดู ตัวซ้ำกันเบิดมาเลือกเอาเบิ่งว่าชอบแบบไหนครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยครับ สี่ตัวเด้อครับ ต้นโตดีสุดตัวครับ นั่นครับ ตัวขาวนั่นก็แม่น เกษตรกรผู้อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงครับ ตลาดน้อยๆงัวก็ราคาถูกๆน้อยๆตามล่ะครับ เกษตรกรผู้ มาหาซื้องัวซื้อควายก็บ่ทันค่อยมีปานใดดอกครับเพราะว่าคนก็อาจสิยังบ่ทันรู้จักหลายเนาะครับ ถ้าพี่น้องรู้จักแล้วก็อยากมาเบิ่งก็ นัดนี้มาบ่ทันก็ เป็นนัดหน้าครับเปิดทุกวันอังคารครับ เปิดทุกวันอังคารตลาดนัดบ้านหันตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ